โอเคมาเกมนี้เป็นเกมเพลย์ของ Lambo ปะทะซึนะนะ EP นี้จะเป็น EP ของ Lambo นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า คุณ Lambo ไม่ยอมแพ้หรอกนะ เอ้ยอิ้วเอ้ยหลบหลบอุกกาบาตก็ตก โอ้โห ดีนะล้มก่อนอะไม่งั้นโดน damage มาดี มาดีซึนะ โอ้โห ถ้าโจมตีค่อนข้างงอกง่อยอยู่นะ <laughs> Lambo มันตีถ้าเป็นเนี่ย ถ้าเป็นระยะสีเขียวจะปาระเบิด ซึ่ง ปาไปก็เท่านั้นไม่โดน ส่วนสีแดงก็จะเป็นการป้องกันนะ โอ้ยร้องไห้ร้องไห้เร็วร้องไห้ โอเคร้องไห้แล้ว มึงโดนกูแน่สินะ เลือด99อ่ะ เอาอะไรไปสู้ เปิดกล่องกันเลย คุณ Lambo สุดหล่อร่างเนี่ย นี่เป็นไง เป็นไง การป้องกันที่เหนือชั้น ยังไงสินะ ยังไง มาดิ เอาเปล่า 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 ยืนเท่ๆ <laughs> เฮ้ย ขอชนหน่อย ขอปั๊มหน่อย เออ โดนอีก โดนอีก ขอวิ่งชนหน่อยละกัน อุ้ยอ๋อ ไหวเหรอ ไหวเหรอ ลื่นหน้าไหวเหรอ เรียบร้อย Lambo ร่างนี้เก่งมากนะ บอกเลย ถ้าได้แปลงร่างนี้เอาไม่ลง ไปตอนในเกมที่2ดีกว่า มาอยู่ในเกมที่2นะ ก็รอบนี้จะเจอกับ วีเหรอ
ランボさんも混ぜて。 <laughs>
มา เจอกันในห้องเรียนใช่ไหม stage ห้องเรียน โอเค ผมเห็นแล้วว่ามันอยู่ตรงนู้น ไอตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไร ชื่อวีเหรอ เฮ้ย มันเป็นผู้ใช้สายแหวนสายฟ้าเหมือนกันนะ ก็น่าจะตึงมือได้เอาเรื่องอยู่ ปาระเบิดไป <laughs> ถ้าโจมตีโคตรงอกง่อยเลย เอ้ย ถ้าไม่ เนี่ย ดูดิ ถ้าไม่แปลงร่างเป็นร่างโตก็สู้ไม่ได้นะ ร่างเด็กนี่ก็มัน ร่างเด็กมันใช้แหวนไม่ได้ด้วย ใช้อุปกรณ์กล่องไม่ได้ด้วย อาวุธกล่องอ่ะ ก็เลยต้องอาศัย จนกว่ามันจะแปลงร่างได้อ่ะ นั่นเอง แล้วดูดิ ไอ้นี่เดินหนีชิวๆเลย ยืนเฉยๆยังไม่ค่อยจะโดน damage เลย เอ้ย เอาโดนว่ะ โดนว่ะ อ๋อ ชึบ หลบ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  ถ้าเราชนะมันได้ด้วยร่างเด็กนี่ โคตรไม่ธรรมดา แต่จริงๆมันอยู่ที่ด่านด้วยแหละ ด่านมันค่อนข้างที่จะ เนี่ย โอ้ย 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 เจ็บ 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 เจ็บจัด เจ็บจัด เอ้ย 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 เอาขึ้นไม่ได้อีก โอ้ชิบหาย ขึ้นบันไดไม่ได้อ่ะ โอ้ แม่งยิงระเบิดผมทิ้ง โดนดิ โดนดิ เจ้านี่ โดน โดน กว่าแล้ว โดน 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 อ้อ อ้อ เอ้ยจะแปลงร่างอ่ะ ไม่ไหวว่ะ ต้องแปลงร่างต้องหาแปลงเมื่อไหร่จะแปลงร่างได้เนี่ย โอ้ยโอ้แม่งตามตูดไม่หยุดเลย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยโอเคเปิดแมปเห็นอยู่เห็นอยู่โดนดักหลังนะโดนดักว้าย มันดักเรานี่หว่า ปึ๊บหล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 บ เล่นแบบเกรียนๆ <laughs> เออโดนโดน อ๋อไอกระสุนที่มันยิงมานี่คือลูกสนุกเหรอ เฮ้ยอย่าเอ้ยหลบได้เว้ยโดนโดนไปดิ missile ไปเอ้ยโดนเชี่ยโอ้ย ร้องไห้เลยไม่ไหวแล้ว มันเจอกับสุดหล่อหน่อยปะล่ะ โอ้ชิวๆ ขอเปิดแหวนก่อนแล้วกันยังไง ขอชนหน่อย เออขอชนหน่อยไอ้น้องโอ้ย มันเอาเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ยเอาหายหายว่ะ ชนหน่อยเอ้ยโอ้โหเข้าไม่ถึงตัว บ้าจัด บ้าจัดเอ้ย มึงโดนเอ้ามันก็ไม่โดนอ่ะ ขอชนหน่อย บ้าให้เข้าไม่ถึงตัวเลยเข้าไม่ถึงตัวเลย เอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอ๋อโอ้ย ขอชนหน่อยขอชนหน่อย โอ้ย ปึ๊บโอ้ เรียบร้อยโอ้ยเรียบร้อยไหมล่ะ เปิดสายฟ้าไม่เข้าเว้ยแล้วก็โอ้ ขอชนเน้นๆโอ้ย แม่งเอ๋ย ขอชนหน่อยเออขออีกที อีกทีอีกที เอ้ยอีกทีอีกทีอีกทีสวยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเออเปิด ขอชนเน้นๆอ๋อโดนคู่ ขออีกทีอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง โดน อีกทีเอ้ย ช็อตแม่งเลย อ๋อ เปิดจอน เราต้องอยู่ในวงสายฟ้าไว้นะ โอเค ขอชนหน่อยน้องเอ้ย เปิดวงขอชนหน่อย ขอชนอีกทีหนึ่งโอ้ยอาชิบหายแล้วเฮ้ย บันไลแล้วไง โอ้ คือมันแปลงร่างได้แค่รอบเดียวนะ บันไลละ ระยะเวลาหมดก่อนที่จะชนะไหวอะ เพราะว่าไอ้ปืนการเวลามันแปลงร่างได้แค่แป๊บเดียวเองเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเชี่ยละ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  อย่า ไปแกตีนกูเลย ไอ้ เอ้ยเออโดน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  โดนโดนโดน โดนนะโดนนะ โอ้ย ผมจะโดนมันฆ่าแล้วคุณ Lambo ไม่อยากตาย ยิงแม่ง โอ้ย โดนบ้างไหมเนี่ยเอ้ย เหลี่ยมแม่งวะล่ะ เอ้ยเอ้ยโอ้วายวายเฮ้ยเอ้ยโดดเป็นกบเลย เฮ้ยโอ้โห ยิงลูกสนุกแบบนี้เลยเหรอ ชิบหายแล้วจะสู้เนี่ยเดี๋ยวก่อนเรียบร้อยเลย
そこまでだ。覚悟が足りねえぞ。
โอเคมาต่อในเกมที่3นะเมื่อกี้แพ้เฉยเลยเกมที่2
ランボさんも混ぜて。 <laughs> バトル
มามันเริ่มเกมที่3กันเลย คือ Lambo นี่มันมีจุดด้อยอยู่นะเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า ระยะเวลาหมดแล้วคือแบบ งอกง่อยมากเลย เพิ่งรู้ว่า อะไรนะเพิ่งรู้ว่ามันมีระยะเวลาในการแปลงร่างร่างนั้นด้วย มันอิงตามซีไออิงไม่ใช่ซีรีส์ดิอิงตามอนิเมะเลยนี่หว่า โหยบ้านี่มันปล่อยอะไรนักหนาเนี่ยตัว มันเป็นตัวของ ภาคเด็กหรือภาคโตวะน่าจะภาคโตมั้ง ปาไป ปาไปไม่ใช่ปาดิยิงไปโอ้ย เนี่ย Lambo มันต้องแปลงร่างจริงๆว่ะไม่งั้นมันสู้เขายากมากเลยเนี่ย มันยิงไม่ค่อยโดนอ่ะ missile ค่อนข้างช้า ดูดิ <laughs> งองอยจัดเลย Lambo อายมาแล้วระเบิดยัดยัดไปเดี๋ยวก็โดนสักลูกแหละขอสักลูก สวยสวยสวยไม่โดนสักลูกเลยเชี่ยแล้วโอ้ย มันตีคุณ Lambo เอ้ยไม่นะ มึงโดนนี่แน่เอาไปกินซะ missile แบบติดตามตูดยังไงล่ะ เอาไปซะไอ้บ้า อย่ามาทำคุณ Lambo นะ เอ้ยบันไหลเร็วอ่ะยอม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 โอเค เนี่ยแหละที่ยอม ได้เวลาจริงละรอบนี้ผมต้องจบก่อนที่เวลาจะหมดให้ได้เปิดแหวนเลย ขอควิดหน่อยหนู ขอควิดหน่อยน้องเออขอควิดเอ้ยเออ ขอควิดหน่อยน้องเอ้ย เออเปิดเอาดิมาดิขอควิดหน่อยน้องเออ เออเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ขอควิดน้อยเอ้ย มันเวลามันจะหมดนะเนี่ยเราต้องรีบสู้ก่อนที่เวลามันจะหมดยังไงล่ะ เอ้ย ไม่โดนว่ะ เรียบร้อยโอ้โหโอ้โห เหลือแต่เชื่อเหลือแต่เชื่อเลย ผมจะแพ้มันอีกแล้ว Lambo มันแพ้ตัว movement แบบนี้เหรอวะเนี่ย เอ้ย ขอจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้ได้อยู่ได้อยู่จังหวะนี้ เอ้ยอย่าจังหวะนี้เรียบร้อยโอ้ Lambo มันตีแรงนะแต่มันค่อนข้างช้าเหมือนกัน โอเคเมื่อกี้ก็เป็นเกมสุดท้ายแล้วนะผมลืมไปนึกว่าเล่นไปแค่2เกมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ